Bismillahirrahmanirrahim. His Excellency Prime Minister of Laos Democratic Republic, His Excellency Standing Deputy Prime Minister, Chairman of 25th SEA Games Organizing Committee, Excellencies, Ministers, distinguished guests, our beloved athletes and officials, ladies and gentlemen, Sabaidi. It is a great pleasure for me to represent the government and the people of the Republic of Indonesia to receive the Southeast Asian Games Federation flag as a symbol of Indonesian acceptance to host the 26th SEA Games. It is an honor to host the SEA Games for the fourth time. Allow me to remind all of us that the noble purpose of the foundation of the Southeast Asian Games is to provide an opportunity for the Southeast Asian nations to cooperate in preparing its athletes for the higher level of international multi-event games, namely Asian Games and Olympic Games. With that spirit, Indonesia will ensure that the 26 SEA Games will be organized in the spirit of excellence, respect, and friendship to enhance the Olympic movement. My congratulations to the government and the people of the Lao People Democratic Republic for the great success of the 25th SEA Games. I would like to say thank you to all the people of Laos for their kind and marvelous hospitality. The acceleration of Laos' infrastructure has not only accelerated Laos' development, but has certainly enriched the unity of the Southeast Asian nations. To the Southeast Asian Games Federation Council, I would like to convey our thanks for entrusting Indonesia to host the 26 SEA Games. See you all in Indonesia 2011. Sampai jumpa di Indonesia tahun 2011. Thank you. Terima kasih. Kop Jai Lai Lai.
มิสเตอร์แอนดี้มาลาลังเก้งนะคะซึ่งเป็นรัฐมนตรีกีฬาของอินโดนีเซียนะคะก็กล่าวได้อย่างน่ารักดีทีเดียวนะคะ โอกาสที่กลุ่มนักกีฬาในอาเซียนจะได้พัฒนาไปสู่การแข่งขันเอเชียนเกมและโอลิมปิกต่อไปมันก็ต้องเริ่มที่ SEA Games นี่แหละค่ะก่อน แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับลาวนะคะที่เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จ นอกจากนั้นก็ยังแสดงความชื่นชมด้วยนะคะว่าลาวไม่ใช่ว่าจะพัฒนาในด้านเศรษฐกิจหรือว่า เปิดประเทศอย่างเดียวนะคะแต่ว่าได้แสดงถึงความเป็นหนึ่งเดียวของชาติในอาเซียนค่ะ
ก็เป็นการกล่าวถึงความรู้สึกนะครับในฐานะที่ได้เป็นเจ้าภาพ เพราะว่ากีฬานั้นจะต้องพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ เพื่อที่จะไปแข่งกับในระดับโลกนะครับนั่นก็คือในระดับ เอเชียนเกมก็ดีหรือว่าในระดับโอลิมปิกเกมส์ก็ดีนะครับ ในลำดับต่อจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรมเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะครับ ก็เป็นทั้งของประเทศที่จะรับเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในครั้งหน้า อินโดนีเซียนะครับแล้วก็การฟ้อนของประเทศลาวส่งท้ายนั่นเองครับ
ขบวนพาเหรดของนักกีฬาในพิธีปิดนะคะก็ไม่มีการแบ่งแยกประเทศค่ะแล้วก็ ดูเหมือนทุกคนจะสมัครสมานสามัคคีโบกไม้โบกมือกันนะคะ เป็นโอกาสที่จะได้พบปะเพื่อนใหม่ๆแล้วก็ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นนอกเหนือจากการแข่งขันนะคะ
เรียกว่าในสนามแข่งขันก็เป็นคู่ต่อสู้นะครับแต่ว่านอกสนามนั้นก็เป็นเพื่อนกันเป็นมิตรประเทศที่ดีต่อกันครับ
ค่ะ
ในขณะนี้ครับขบวนพาเหรด นำชนิดกีฬาทั้ง 25 ชนิดนั้นกำลัง เดิน ออกจากสนามนะครับเพื่อที่จะเปิดพื้นที่ให้เป็นการจัดการแสดงในสนามต่อไปครับ
นะครับหลังจากนี้อีก 2 ปีข้างหน้าก็กีฬา SEA Games ครั้งที่ 26 ก็จะไปเจอกันที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียนั้นถือว่าเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในหมู่ภาคีอาเซียนนะครับมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย 19,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 15 ของโลกเลยทีเดียว แล้วก็มีประชากรเนี่ยมาก ที่สุดในแถบภาคี SEA Games ก็คือมีประชากรอยู่ที่ 250 ล้านคน อยู่ที่อันดับ 4 ของโลกนะครับประชากรของอินโดนีเซีย และก็เป็นประเทศที่ประกอบไปด้วยหมู่เกาะทั้งหมดประมาณ 18,000 เกาะทีเดียว ส่วน เวลาของอินโดนีเซียเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นประเทศที่มีพื้นที่ยาวตามขนานกับเส้นศูนย์สูตร เพราะฉะนั้น เวลาของอินโดนีเซียเนี่ยจะแบ่งออกเป็นในช่วง GMT บวก7แล้วก็ GMT บวก9นะครับ เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะยาว เป็นประเทศที่น่าสนใจที่เราจะไปเจอกันใน SEA Games ครั้งหน้าที่อินโดนีเซีย ส่วนอินเทอร์เน็ตนะครับข้อมูลถ้าหากว่าท่านผู้ชมที่จะเข้าไปหาข้อมูลของอินโดนีเซียเนี่ยโค้ดอินเทอร์เน็ตของอินโดนีเซียก็คือ .id นะครับอย่าง tourism.id ก็คืออินโดนีเซียนั่นเอง ประธานาธิบดีคนปัจจุบันของประเทศอินโดนีเซียก็คือประธานาธิบดีซูซิโลบัมบัง ยุโดโยโนนะครับในปัจจุบันนี้ การปกครองนั้นแบ่งออกเป็น 30 จังหวัดนะครับกับ 2 เขตปกครองพิเศษ
คำว่าอินโดนีเซียน่าสนใจนะคะมาจากคำในภาษากรีก2คำค่ะก็คืออินโดสนะคะอินโดสนั้นหมายถึงอินเดียตะวันออก แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือนีโซส นีโซสหมายถึงเกาะนะคะก็มีความหมายรวมแล้วหมายถึงหมู่เกาะอินเดียตะวันออกนั่นเองค่ะ
เป็นหมู่เกาะที่น่าสนใจน่าค้นหา ที่สวยงามแต่อินโดนีเซียเนี่ยเขาจะมีภัยธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของภูเขาไฟ นะครับ
ก็ได้มีการตัดภาพการแข่งขันในกีฬาชนิดต่างๆนะครับอย่างเช่นฟุตบอลในนั้นนี้ ไทยกับมาเลเซียนะครับ
อินโดนีเซียนะคะในครั้งนี้ค่ะได้ลำดับที่3นะคะ43เหรียญทอง53เหรียญเงินแล้วก็74เหรียญทองแดงค่ะรวมแล้ว170เหรียญทองนะคะ ขออภัยค่ะ170เหรียญค่ะ
ถือว่าอินโดนีเซียเขาจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก่อนหน้าปี 2540 นะครับก่อนที่จะมีวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจนั้นอินโดนีเซียเนี่ยเป็นเจ้าอยู่นะครับในเรื่องของการแข่งขันกีฬา SEA Games ซึ่งก็นำเป็นที่หนึ่งเกือบตลอด
และในการแข่งขันครั้งหน้านะคะอาจจะมีกีฬาใหม่ๆอีกแล้วนะคะ
ครับ
อาจจะมีเรือประเพณีเกิดขึ้นนะคะหรือแม้แต่กีฬาที่เป็นกีฬา extreme อาจจะเพิ่มเข้ามาในการแข่งขัน
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งหลังจากที่ขบวนนักกีฬาจากทุกชนิดกีฬานะครับ 25 ชนิดกีฬาออกจากสนามเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราจะร่วมฉลองเหรียญนะครับเป็นขออภัยครับเป็นการ แสดงเพื่อฉลองพิธีปิดการแข่งขัน
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือการแสดงเพื่อรับธงของอินโดนีเซีย
ในครั้งนี้นะคะสำหรับเจ้าภาพลาวทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะคะในกีฬาประเภทต่อสู้นะคะมีเหรียญทองจากการแข่งขันเทควันโด